หมด
ฮะ บ่แม่น
ฝันวางแล้วกดหมด
อยากได้อย่างเดียวเพราะว่า
ฝันวางแล้วก่อน
ฝันเห็นปู่
เพื่อนนี่ฝันอะไร
อืม
นอนบ่หลับเพิ่นจะเคยว่ามีผู้ใดล่ะสิตายว่าซั่นก็เลยนอนบ่หลับก็เลยอธิษฐานก็เลยคิดย้านก็เลยอธิษฐานเอา
อืม
บัดทีนี้ก็เลยฝันว่าย่างออกจากเรือนไปวัดไปผู้ปู่ปู่เพิ่นอยู่บ้านน่ะเจ้าอาวาสน่ะเพิ่นก็เลยผูกแขนให้
อืม อ่า
ก็เลยย่างออกไป ออกประตูข้างวัดทางข้างไปเพิ่นไปพ้อปู่
อืม
บัดทีนี้ปู่ก็เลยมาบอกหนูว่าซื้อหลายเด้อสิบเจ็ดเผื่อแหน่เด้อสิบเอ็ดนั่น
ป๊าดฝันตัวเดียวกัน
นั่น
เพิ่นว่าปู่ว่าจั่งซี้
มื้อคืนก็ฝัน
<laughs> ไปบอกเขา
บัดนี้ปู่ก็เลย
สิบเจ็ดแหม
สิบเจ็ดแหละ
มาเป่า
เออ
เป่าหัวให้
เลขเลขงูกับสี่หนึ่งเจ็ด
ว่า
บัดปู่ก็เลยว่าระวังแหน่เด้อสิบสี่กับสิบห้าระวังไว้ปู่ว่า
แต่ว่าอย่าลืมเด้อในความฝันงวดก่อนฝันว่าเลามาบอกเก้าสามมัน
อืม
หนูก็เลยสะเดิดตื่น
ออกเก้าสี่น่ะ
อืม
ได้ยินบ่หมด
อ๋อ
อันงวดก่อนที่ว่าเลามาบอกในฝันว่าอันเก้าสามแต่มันออกเก้าสี่น่ะอันนี้ว่าสิบเจ็ดนี่มันสิบ่บ่สิบหกกับสิบแปด
อย่าลืมนะปู
อืม
ตัวเดียวสิบเจ็ดตัวเดียว
สิบหกกับเพียไว้นำ
เลขมันหนึ่งสี่สี่หนึ่งเจ็ด
เรื่องเก่า
สิล่ะห่าเที่ยเราฝันห่าเที่ย
มันเขากับปู
นั่นล่ะคือบอกนั่นล่ะบางคน
ได้ฝันผีบอกคนบอกเลขน่ะนะ
เลขมันเขา
บางคนก็ว่าเฮาดี บางคนก็ว่าเฮาบ่ดี นี่เป็นมนุษย์นี่มันบอกง่ายเด้อมนุษย์นี่ แม่นบอก
อ่ะ
เฮ็ดดี
ค่ะ
ก็บ่ได้ดีผู้ลางคนเฮ็ดชั่วก็ได้ดีผู้ลางคนเฮ็ดดีก็บ่ได้ดี อืมมันเป็นมนุษย์ เขาไปหามาให้แล้วบางคนคือกันกับมนุษย์ผู้ลางคนเขาไปหาสิล้มสิตายหาโชคหาลาภมาให้ก็ไปคอมเมนต์เนี่ยเขาว่าจังซั่นจังซี่
เอ้า
นั่นล่ะปู่ก็เลยว่าคนผู้นั้นมันบาป มันบ่รู้จักว่าบุญ ถ้าคนรู้จักบุญสิขอบคุณคน แต่คนรู้จักบุญเด้อแต่คนรู้จักเขาว่าเข้าถึงพระธรรมแต่คนเข้าถึงพระธรรมแต่เขาว่าเจ้าของดีแท้ๆสิบ่ว่าคนอื่น สิบ่อิจฉาคนอื่น นี่ที่มีแต่ว่าสาธุ สาธุคำว่าสาธุเนี่ยได้ดีแล้วจะไปว่าเขาหยัง เขาไปหามาให้ยังดีเขาไปหาเงินมาให้เขาไปหาทองมาให้เขาไปหาโชคมาให้ไอ้มิตรว่าสาธุเด้อขอบคุณหลายๆเด้อแม่แดงขอบคุณหลายๆแม่หมดเออแม่เดือนเด้อ ให้พวกข้าได้บุญให้พวกข้ามีโชคนำเด้อตอนตัวมันกันเป็นคนดี คนผู้นั้นอิจฉาเฮ็ดบ่ได้คือเขา ใครเรียกสาหมูใครเรียกมาคอมเมนต์ว่าผู้นั้นผู้นั้นผู้นั้นผู้นี้อืม
แสดงว่าคนผู้นั้นจะบ่ถูกดอกเลข
ฮะ
คนผู้นั้นจะบ่มีโอกาสถูก
เป็นยังอีก
บ่บ่มีโอกาสจะหากินรับจ้างไปตลอด
โอ้ย
<laughs>
หากินรับจ้างไปตลอดหากินลำบากไปตลอดอืมถ้าผู้ใดสาธุคนผู้นั้นล่ะจะรุ่งเรืองก้าวหน้าไปตลอดกาลเป็นตลอดในชีวิตที่บ่มีลำบาก คือปู่เนี่ยปู่ก็ไม่สาธุเห็นบ่ปู่ก็เลยบ่ได้เฮ็ดหยังเด้
แต่สาธุเอา
เออสาธุเห็นบ่ครูบาอาจารย์มันสมบัติซอยปู่ก็สาธุ
ค่ะ ค่ะ
โดยโดยที่บ่มีเด็ดบ่มีแนวค่าจ้างเพิ่นเด้นี่
อ่า
เป็นนะคือว่าบุญบุญด้วยความสาธุกับพุทโธปู่ก็เลยแนะนำให้แม่เดือน แม่แดงแม่หมดตั้งใจสาธุเอาไผสิว่าหยังกะ
ค่ะ
ผลคนคนที่ว่าคนเดินน่ะผลนั้นย้อนกลับขึ้นไปเลย
ค่ะ
แม่น
ย้อนไปหาผู้นั้นล่ะ ไปหาคนที่ว่าเฮานั่นล่ะไปหาคนที่อิจฉาเฮานั่นล่ะ
แม่น แม่น
เขาปูจะบอกที่รถ ปู บ่ได้บวชโดนคือหมู่เอออาศัยปูศรีสะโตอาศัยบารมีของอีพอที่เมืองบาดาลเขาเสียมาบอกว่าให้มึงบอกจังสันจังสันจังซี่ให้มึงแนะนำมนุษย์เออมนุษย์เนี่ยแนะนำยากเด้จูงยาก จูงยากจำก้อยตายไม่สิตม อืมหลวงตามหาบัวเพราะเลยว่าคนที่เข้าวัดประจำน่ะเพิ่นถือว่าเขาอยากมัก คนคนอยากได้คนที่บ่เคยเข้าวัดขัดคนเข้าวัดได้ดูเนี่ยปั๊บเสียดายนักผู้จันกาแฟเสียดายอาจารย์กาแฟไหนล่ะเอ็มร้อยมีบ่
เออแม่นอยู่สิไปซั่นล่ะ
มันมันลึงเด้มันลึงวัดแล้ว
เออ
นั่นล่ะมันเลยเป็นเปรต เปรตแน่นอนอืมบ้านนี้ปู่ได้บอกว่า
อ๋อ อ๋อ
หมดแม่แดงแม่หมดแม่เดือนมามาหยังมาหาบุญมาหาบุญไปให้คนอื่น
ค่ะ
บุญตัวหาเงินหาทอง ไปให้คนอื่นแต่ว่าคนคนคนนั้นยังไม่มีบุญคุณต่อเรา ยังมาว่าเขาอีกยังมาคอมเมนต์อีกคอมเมนต์ดูที่บดี
อืม
บัตรหาเขาว่าเจ้าของเด้อบัตรเครียดบัตรกินนู่นที่ร่มที่ตายบัตรอันเขาบอกขึ้นจากของน่ะ
ดวงเจ้าของยังบ่มีก็ต้องน้อมรับเนาะยอมรับเนาะแต่เรามีดวงว่าเพิ่นบอกตัวใดมาเราซื้อมันก็สิมีโชค
อืม บางขนาดเนี่ยคนเฮานี่มันจะบ่รวยพร้อมกัน ถ้าแต่มันก็ได้เพราะฝรั่งบ้านบ้านเมืองก็ได้คนเศรษฐีตัวเนาะ แต่พระพุทธเจ้าตัวเราสิได้เป็นดีเราลำบากบ่ ท่านเฮาลูกท่านหอดเมีย เรื่องไรหอดบ้างเรื่องไรออกจากจังหนักนั่นล่ะกูก็เลยบอกว่าที่มาเนี่ยดีเบิด ดีเป็นคนอย่างเขาว่าดีเป็นคนที่มีความนอบน้อมเป็นคนที่มีจิตใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่คนอื่น แม่นบ่
ค่ะ
มาหาท้องหาเงินหาโชคหาลาภลงไปให้คนอื่นเขาได้เจ้าของได้บ่เจ้าของอะไรคือกันอืมแต่ว่า ก็อยากช่วยเหลือผู้เขาทุกข์อยากช่วยเหลือผู้ที่บ่มี จาก แม่แดงแม่ มดแม่เดือนมีเงินอยู่ร้อยหนึ่งก็เลยอยากแบ่งให้หมู่ให้พวกอยากให้เขามีเงินคือกันอยากให้เขาสบายขึ้นกับเฮาแต่ว่าคนคนนั้นบุญไม่มีวาสนาไม่มีชอบจะจ้องจะอิจฉาหมู่
แม่น
จ้องจะตะวายหมู่ นั่นแหละเขาเรียกว่าคนคนผู้นั้นน่ะบาป บาปไม่มีบุญที่ได้ยุ่งท่านละจะจ้องพลักของหมู่นั่นล่ะจะจ้องอิจฉาหมู่จะจ้องไหว้หมู่ถ้าคนดีเขาจะบ่อิจฉาผู้ใดเด้ เขาจะบ่ว่าผู้ใด พระพระอรหันต์เพิ่นพาบอกพาว่าครูบาอาจารย์เพิ่นก็สอนมาสั่นเทพเพิ่นก็สอนมาสั่นเพิ่นบอกคนคือกันแต่ว่าต่อไปนี่แห่งสิลำบาก ถ้าผู้ใดบ่ทำบุญ
อืมนะคะ
แห่งสิลำบากกันผู้ใดบ่ทำบุญต่อไปนี่
ต้องรีบทำบุญไว้มีบุญต้องทำบุญ
ทำบุญไว้จะยก
ทำบุญไว้นะปู่จะบอก
ยกระดับจิตใจเจ้าของ
ยิ่งสิลำบากถ้าไผบ่ทำบุญเนี่ยปู่บอกเลยว่ายิ่งลำบากต่อไปเนี่ยยุคต่อไปสิลำบากอีก นี่แหละเขาว่า งัวดีนะแปะแปะผู้คนดีแปะบาป แม่แดงก็ใส่ชุดขาวแม่มดก็ใส่ชุดขาวแม่แดงก็ใส่ชุดขาวใส่เป็นหยังละบัดใส่ไปตามไปไปหากาบเทพหากาบเทพรู้เทพเจดาที่เป็นพรหมทั้งลงทั้งหลายจงช่วยเหลือลูกช้างลูกมาลูกงูแล้วก็ไปละบัดเออไปอาศัยคนนั้นอาศัยไปอาศัยเทพอันคนดีบัดอาศัยตั้งแต่สุรา กินมาเมาก็ไล่ขากันบัด นั่นแหละคนดีของสังคมนั่นแหละเขาว่าเจ้ายังว่าเจ้าของว่าเจ้าของเป็นคนดียังว่าเจ้าของเป็นคนบุญ ถ้าคนหมดถ้าคนบุญแต่คนจำจะบ่ว่าผู้ใดผู้ที่บอก ผู้ที่ว่าเนี่ยออกไม่มีเลย ถ้าคนดีจริงๆถ้าคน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 นั้นรู้จักว่าบุญคนคนนั้นรู้จักว่าตัวเองว่าเป็นจังได สิบ่อิจฉาผู้ใด สิปล่อยว่างสิปลงเออเพิ่นดีตัวเราเนาะแม่แดงแม่มดแม่เดือน เออตะกาวเนาะนั่นตะกาวนี่เพิ่นดีเพิ่นไปหาปัจจัยหาเงินหาทอง หาทองคำ ทองคำไปหาจังไหนเอาก็ถือกเด้ ก็ได้เงินมันบ่ได้เงินก็ไปซื้อออกทองคำนั่นแหละคือว่าทองคำ อืมบ้านปลายก็คือได้เป็นทองคำได้บัดได้เงินแล้วก็ต้องไปซื้อทองคำเหมือนบ่ล่ะมาใส่มาเอมาอวดคนสิงามเพราะหยังงามเพราะเจ้าของบัดหาซื้อทองหยังมาแต่งเจ้าของ แต่ละคนที่กดว่าผู้นั้นว่าผู้นี้ด่าผู้นั้นผู้นี้คนผู้นั้นบุญวาสนายังไม่ถึงถ้าเขารู้เขาแล้วเขาจะเขานั่งให้บอกเขานั่งเบิ้งเขาก็คัก นั่งเบิ้ง ว่าคนอื่นการเงินเขาว่าเจ้าของขึ้นนะบัดนี่นั่นล่ะให้ปู่เขาเลยบอกว่าให้คติเตียน
แค่จิตใจแค่จิตใจยังยกระดับตัวเองบ่ได้
อืม อืม เออ
บุญก็บ่ฮอดบ่ถึง
ให้ติเตียนคติคติทำไว้
บ้านเขาเจ้าถูกวื้นวื้นก็บ่ถูกนำเขา
ให้ติทำไว้แต่ละคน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 นั้นว่าคนอื่นฝากบอกว่า อย่าอย่าลืมว่ากรรมตัวนั้นที่ว่าคนอื่นมันย้อนหาเจ้าของ มันย้อนไปแน่นอน
เนี่ย
คือว่าเด้อย้อนกลับไปแน่นอน อืม อาปูที่ให้ ให้คติธรรมข้อหนึ่งว่า แนวมันดี
สิให้หยังอีกคติธรรม
ตาว่ามืออื่นปูก็จิปล่อยเด้อ
เอาเอา
มืออื่นเนี่ยปูเขาสิให้ มืออื่นปูเขาสิให้โชคลาภวาสนาเขาสิให้ทุกคน
อื่น
เมื่อนี้ปูนี่บ่ท่านให้ปูสิให้ตั้งแต่ว่าให้คติทุกคนว่าเมื่อคืนนี้
อืม
จักมันปูได้มาตัว ก็สิมัน อ่าหมดตัวน้อยมาตัวปูก็ได้ปูเขียนไว้คือกัน นี่ปูเขียนไว้คือกันเนี่ยปูบ่ตัวดอกปูเขียนไว้คือกันปูพับไปเบิ่งเนี่ย
หมดวางในหมด มองหมดว่าจังไดหมดฝันวันในเมื่อคืนนี่สิบ
เอา นี่ล่ะ
เพิ่นบ่ทันเขียนเด้เออ
เจ็ดบอก
ค่ะ
เขามาเขียนไว้ให้ปูเมื่อคืนเนี่ยปูกันบ่มั่นใจเด้อบ่แม่นของปู
สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
เอาหมดกับฟันในเมื่อคืนนี่
ค่ะ
สิบสี่สิบห้า
ค่ะ
เด้อ
แต่ว่าซื้อสิบเจ็ดเนี่ย
แม่น
นี่ล่ะปูก็มานั่งปูมันก็ยกขึ้นให้เบิ่งอันนี้ปูบ่ได้บอกเด้อแปลว่าเป็น
อ๋อ
สี่ศูนย์ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
เขามาบอก จักอยู่ไปมาบอก เขามาอยู่นี่ล่ะ ปูปูว่าซั่นสิไปเฮ็ดบุญนำบ่บ่กูว่าไปกูเมื่อยอ้าว ผู้ขามามุ่นกะกะมุ่นกับมุ่นรวดมุ่นกับบ่ไป เอากันมาไปเราก็เลยว่าเราก็เลยเจ็บมือเราเลยแล้วยกขึ้นเลยก็เลยก็มาเขียนไว้ ก็เลยมาเขียนไว้ให้
อืม
แต่เขียนไว้บังเอิญมาเขียนไว้ซื่อๆเด้บ่ได้ว่าสิให้ผู้ใดบ้านนี้จังได้มา อ่า คุณงานของ เจ้แดงเพิ่นมา
ตัวใดก็ตัวเลข
เจ้มดเจ้แดงเจ้เดียนเพิ่น
สี่ศูนย์
สี่ศูนย์
มา อืม
หาหนึ่ง
ห้าหนึ่งสี่หนึ่ง
สี่หนึ่งโอ้ยหาหนึ่งเขาบอกกับปูศิลา
อันนี้บ่แม่นเลขของปู่พรหมเรียน
อ่า
เลขของผู้ใด อืม
มันมาบอก
แต่ว่าสี่หนึ่งกับเลขเข้าอยู่แล้วแต่ว่าสี่ศูนย์กับเลขเจ๊แดงอยู่แล้ว
แต่ว่าบัตรก็เลยมาตรงกับของอัน
เออ
ขึ้นที่
แม่หมดฝันบัด
เดือนสกาวฝัน
ขึ้นหมด
หมดฝัน
เมื่อคืนนี่
หมด
หมดฝัน หมด
ว่า
โอ้
ฝันตอน
ปูไปหา
หมดบ่
สิแกล้ง
พวกมลินไปหา
อืม
ปู่พรหมลิน
ว่า
ไปบอกเลขเดี๋ยวเนาะ
ไปหา
บาปูผมลิ้นไปหาไปบอกเลขแต่ว่ามันมาตรงกับผู้หญิงมาบอกบัด ผู้หญิงก็สิมาผู้หญิงก็มามาบอก
โอ
แต่ว่าบัดเนี่ยปู่เนี่ยบ่แม่นมือแรงปู่เขาจิเขาจิเขาจิถามที่พอ
้
ปู่ศรีสะโทนัดมาแรงหาทุ่ม
ค่ะอ๋อ
ค่ะ
เขาจิมาบอก แต่ว่าปู่ก็ให้ความหวังได้คือว่าวันที่สิบหกตอนเช้าเจอกันที่เก่า
ค่อยจะเป็นตัวไหนเนาะ
ค่ะ
อืม
คือเขียนให้หมดนั่นน่ะ
ค่ะ
ค่ะ
คือเขียนลงให้พระกับไปลงน่ะแปดสี่เพื่อนนั่นน่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
การยังมาเศร้าปู่ก็จะให้ไผ
อืม
ค่ะ
ก็จะประกันให้
อันนี้ให้เป็นแนวทางซะก่อนเนาะค่ะเนาะ
อันนี้ให้เป็นแนวทางบ่แม่นของปู่
เนาะ นะ
ค่ะ
อืม
แต่ว่าหมดกับฟันในตัวเดียวกัน
ไป
อืม
ค่ะ
มีบุญก็สิถูกแล้วเนาะ
อันนี้ปู่บอกให้ฟัง
อืม
แต่ว่ามืออื่นนี่ถือได้แต่ว่าปู่บ่ท่านบอก
อ๋อมือนี่ถึกได้
อืมได้
อืมผู้ประกันให้เคลื่อนกับแปดสี่กับห้าเก้าเคลื่อนกับหกสี่น่ะประกันมาเรื่อยๆแต่ว่าปู่จะประกันตั้งแต่มือเลขออก
ค่ะ
บ่แม่นว่าเลขออกแล้วเขามาประกันให้เด้
สาธุสาธุ
สาธุนำปู่เอา
ตอนเช้าปู่จะปล่อยโลดจะปล่อยให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคน
ในไหลรออยู่เด้อท่านผู้ชมฮ่าฮ่ารออยู่เด้อมืออื่น
ในไร่
เอาท่านผู้ชมมื้ออื่น
อ่าเดี๋ยวสกาวใจจดใจ
รอเนาะค่ะ
ปู่จะปล่อยให้ใน
จ่อแล้ว
พรุ่งนี้
ไร่
ค่ะ
อืมแต่ว่าหัน
วันที่สิบหกเช้า
มือนี่ให้จังนั้นก็บ่ให้
อ่า
ค่ะ
ค่ะ
พาก็บ่ให้
รอติดตามพวกเรานะคะ
ย่ำก็บ่ให้เอาสาธุให้อยู่ดีแม่งความเจ็บจะได้ความไข้ยามีอายุมันของเงินเด้อ
สาธุ สาธุ
ปรารถนาสิ่งไหนค่อยได้สิ่งนั้นเป็นลูกพญานาคก็ตั้งใจเอาตั้งใจอดทนเอาม่านมันหลายกิเลสมันหลายตัณหามันหลายทำดี
ค่ะ
จะได้ดีอยู่แต่ว่าหันที่ลำบาก
ค่ะ
เพราะว่าม่านมันหลาย
ค่ะ
เออซุ่มม่านซุ่มบาปมันหลายอืมมันบาป
อืม สาธุ
แต่คนมีบุญน่ะเขาสิบ่ว่าคนอื่น
สาธุสาธุ
เขาสิบ่เว้าผู้ใดเขามีแต่สาธุสาธุ
ค่ะ
สาธุเอาก็จะได้ผลบุญบุญนั้นอยู่กับที่ปากบาปนั้นก็อยู่ที่ปาก เด้อ
สา
คันเจ้าของอยากได้บาปก็ว่าเอาคันเจ้าของอยากได้บุญก็ว่าเอา นั่นล่ะอยากได้เมีย ดีก็ย่องเอา อยากได้ผัวงามก็ย่องเอา
อืม
นั่นล่ะมันก็เลยสิได้ดีต่างคนต่างทำต่างคนต่างเบาต่างคนต่างว่าทุกสิ่งทุกอย่างขึ้นอยู่กับใจกับอยู่คำพูดคำจาสาธุปัจญาประกาศนีย์นั้นเถิ
สาธุสาธุสาธุ
นสาธุให้มีความสุขความเจริญเด้อ
สาธุสาธุ
ขออำนาจบารมีปู่พญาศรีโชคคุ้มครองเออลูกหญิงทั้งสองคนนี้ขับรถขับเรือเดินทางไปทางใด
สาธุ สาธุ สาธุ
ก็ให้ชนะศัตรูชนะพวกมัน
เอายังไงมา
สาธุ
สาธุอิวโสโกตโลธรรมะธรรมะละวัจนะสิริสุโธจิตตังเมตตาวาจานังเมตตาวัจโส ธรรมะพระวัจนะสิริสุโธสุโธสุโธนะโมพุทธายะอิสีสิริพลังสาธ
สาธุสาธุสาธ
ุ
สาธุวัดได้บอกด้วย
ุ